ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อวานวันที่ 1 นะคะ ฮานอย ลืม เลขมาสูงมากเลยเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะคะ เฉพาะกิจออก 34089 นะคะ พิเศษ 08554 โอ้ ตัวเลขสวยมากเลยเนาะ มีแต่ 8 เลยนะเมื่อวาน ปกติ 83889 VIP 43995 นะคะ ล็อกเฉพาะกิจวันนี้นะคะ มี 2 มี 5 มี 1 เมื่อคืนนะคะ ฝันเห็นบ้านเห็นโรงเรียนหลังหนึ่งนะคะ บ้านเก่าๆ ตัวเลขเก่าๆอาจจะมาก็ได้นะคะ มี 2 มี 5 มี 1 สังเกตว่า4มาทุกหลักเลยนะ4และ9มาเยอะมากนะคะฟันให้ที่4นะคะ เด่น แต่มาสังเกตนะคะตัวเลขที่ชนเยอะมากคือ97 91นะคะแล้วก็53ก็ชนนะคะ อันนี้ให้เป็นตัวกันนะคะ จะมี53นะคะ แล้วก็19นะคะแล้วก็97นะคะ อันนี้ให้เป็นตัวกันเนาะ จอเน้นที่ 42 แล้วก็ 97 นะคะ ทุนน้อยเนาะ ลงให้ดูนะคะ ต่อไปก็จะลงให้ดูแบบนี้แหละ แล้วก็เจาะเน้นให้เนาะ เผื่อบางท่านอาจจะชอบอีกชุดหนึ่ง ไม่ชอบชุดเด่นของเราเนาะ สองชุดนะคะ ฮานอยวันนี้นะคะ วันที่ 2 กุมภา 2565 นะคะท่านผู้ชมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เมื่อวานก็ขออภัยนะคะ ไม่ได้ลงให้ดูเนาะเมื่อวานเนาะ